ในการพัฒนาคนคนหนึ่ง เราจำเป็นต้องพัฒนาในด้านความคิด ร่างกาย อารมณ์ และจิตวิญญาณไปพร้อมๆกัน ทำไมเด็กที่เรียนเก่งในโรงเรียนหลายคนถึงล้มเหลวในชีวิตจริง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะโรงเรียนหรือการศึกษาตามแบบแผนนั้น สอนแค่เรื่องพัฒนาความคิดในเบื้องต้นเท่านั้น การศึกษาตามแบบแผนทำลายจิตวิญญาณของผู้เรียน แต่กลับส่งเสริมและกระตุ้นความกลัวให้มีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งความกลัวการกระทำความผิด ความกลัวต่อความล้มเหลว และความกลัวที่จะไม่มีงานทำ การศึกษาแบบนี้ปลูกฝังให้ผมกลายเป็นลูกจ้างในด้าน E และ S โรงเรียนไม่ใช่สถานที่สำหรับคนที่ต้องการเป็น D และ I นั่นอาจเป็นเหตุผลที่ดีที่ทำไมผู้ประกอบการส่วนใหญ่มักเรียนไม่จบ ไม่ว่าโทมัส เอดิสัน ผู้ก่อตั้งเจเนอรัลอิเล็กทริก เฮนรี่ ฟอร์ด ผู้ก่อตั้งฟอร์ดมอเตอร์ สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้งแอปเปิล บิล เกตส์ ผู้ก่อตั้งไมโครซอฟท์ วอลต์ ดิสนีย์ ผู้ก่อตั้งดิสนีย์แลนด์ และมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้งเฟซบุ๊ก